ก็มีหลายที่น้ำท่วมเหมือนกันนะครับผมก็จริงๆแล้วที่พูดมาไม่ได้ไม่ได้พูดเกี่ยวกับเพลงเลย นะครับถ้าพูดถึงเพลงน้ำท่วมมีเพลงอะไรบ้าง น้ำท่วมน้องว่าดีกว่าฝนแล้ง พี่ว่าน้ำแห้งให้ฝนแล้งเสียยัง ดีกว่า น้ำท่วมปีนี้ทุกบ้านล้วนมีแต่คราบน้ำตาพี่นี่น้ำขึ้นบนหลังคา น้ำตาไหลคลอสายชน ผมได้หมดนะทุกแนวครับผมแต่ว่าดีหรือเปล่านั่นอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ พอไหมครับ ขอบคุณมากนะครับก็ ชอบใช่ไหมเพลงลูกทุ่ง นะครับจริงๆแล้วถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้เราออกเพลงลูกทุ่งก็ไม่รู้จะมีคนซื้อหรือเปล่า นะครับเอาละเพลงต่อไปเพลงนี้ มอบให้กับ คนมีเสน่ห์ทุกคนแล้วกันนะ ปรบมือตามจังหวะเพลง เฮ้ยเธอทำไมตัวเธอถึงดำดำ ตอบแดงงามคำตอนเป็นดินสอขนาดสองบีหน้าอกหน้าใจก็ดูเหมือนจะไม่มี เจ้าแฟนอย่างนี้หมอเกาหลีคงไม่รับทำท่อนแขนก็จัดว่าใหญ่ผู้หญิงอะไรขาโต ใครทำให้เธอโมโหต้องขอตายไม่รู้น้ำหนักเท่าไรและช่างให้ดูไหมนี่ เธอเอาเธอมาอยากมองแต่ละทีไม่เห็นจะมีอะไรสวยเลย แล้วไงอ่ะ แต่ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกินไม่ต้องมาเขินฉันพูดจริงๆเธอมีเสน่ห์มากมายเธอน่ารักไปไหนอยากจะได้แอบอิง ว่ายิ่งดูยิ่งมีเสน่ห์ขอบคุณมาก เฮ้ยเธอที่ฉันปากเสียเสมอมา รู้ไว้เถิดนะเพียงเรียกร้องให้เธอสนใจก็ไม่รู้จะเริ่มจีบโดยคำพูดใด ที่ล้อเลียนไปจริงๆแล้วมันกลั่งไกลเธอน่ารักตอนเธอพูดจาลึกซึ้งก็เป็นเรื่องใจ เธอทำอะไรอะไรด้วยความอ่อนโยนไม่สมบูรณ์แต่สมดุลเห็นภาพรวมเธอแล้วโดน รู้ไหมใจฉันดวงนี้มันสับสนหลงไหลเธอจนหมดใจแล้วเออ พร้อมกัน พอดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกินไม่ต้องมาเขินฉันพูดจริงๆเธอมีเสน่ห์มากมายเธอน่ารักไปไหนอยากจะได้แอบอิง ยิ่งดูยิ่งมีเสน่ห์ ขอเสียงคนมีเสน่ห์หน่อย มันทำไมมันทำไมมันทำไม ทำไม ทำไม คนอะไรขาโตมันทำไมดำดำทำไมแบนแบนทำไมแขนใหญ่คนอะไรขาโตมันทำไมดำดำทำไมแบนแบนทำไมแขนใหญ่คนอะไรขาโตมันทำไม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  แล้วทำไมแล้วทำไมพอดูรวมรวมแล้วมีเสน่ห์เหลือเกินไม่ต้องมาเขินฉันพูดจริงๆเธอมีเสน่ห์มากมายเธอน่ารักไปไหน อยากจะได้แอบอิง ยิ่งดูยิ่งมีเสน่ห์ ขอบคุณความสุขรอบตัวในวันนี้ นะครับดีใจที่ทุกคนมีรอยยิ้มแล้วก็ ความสุขที่ได้ฟังเพลง ได้มาเจอกันในวันนี้นะ พร้อมกันว่ายิ่งดูยิ่งมีเสน่ห์ขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆนะครับผม ผ่านไปแล้วสิบแปดเพลงด้วยกันรู้สึกเหนื่อยล้ามาก ขออนุญาตดื่มน้ำสักครู่นะครับผม พูดถึงเรื่องของการมีเสน่ห์ อ่าไหนใครที่เพิ่งเคยเจอผมวันนี้เป็นครั้งแรกบ้างตัวจริงๆเลย จริงเหรอ นี่ไม่เคยเจอพี่กันเลยเหรอ ในทีวีเคยดูป่ะ อ๋อตกใจนึกว่าไม่เคยดู เป็นไงบ้างตัวจริงเป็นไงบ้าง บ้าไม่เอาดิ ขอบคุณมากครับผมก็จริงๆแล้วก็มีหลายคนพูดเหมือนกันว่าอย่างที่บอกกันนะฮะ จริงๆผมก็ไม่ค่อยอยากเชื่อหรอกครับ แต่พอได้เห็นกระจกในรูปตัวเองในกระจกเท่านั้นแหละเออเชื่อก็ได้ นะครับก็ เสน่ห์ของแต่ละคนก็ต่างกันไปนะฮะก็ เป็นไปตาม ความชื่นชอบของแต่ละคน นะครับอย่างหลายๆคนที่เป็นแฟนคลับของผมที่ถือป้ายไฟหรือว่าใครก็ตามที่ติดตามผมมาตลอดหกปีที่ผ่านมาก็ คงจะเป็นเรื่องของ ความชื่นชอบอะไรดำๆนะที่ ที่ ที่ตกหลุมดำอะไรเงี้ยแล้วก็แล้วก็ไปไหนไม่ได้ ไม่ดำเนาะ ใช่ไหม หลายคนบอกว่าผมผมดำนะฮะ ผมต้องดำอยู่แล้วแหละคนเรา แต่ว่าผมเองจริงๆแล้วเมื่อก่อนนี้ดำมากนะฮะแต่ว่าพอหลังๆเราได้ ได้อาบน้ำที่ มีคลอรีนที่ธรรมชาติ <laughs> ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว นะครับอ่ะพูดถึงธุรกิจกันบ้างไหนใครสนใจทำธุรกิจบ้าง ตอนนี้เด็กๆสนใจแล้วเหรอดีนะครับเพราะว่าเราจะได้มี ความคิดมีมองการไกลไว้ก่อนว่าอนาคตอยากทำอะไรอย่างพี่เองนี่ก็อยากทำธุรกิจเหมือนกันนะครับเป็นธุรกิจเรื่องของ เอ่อ ขายขายเสียง ขายเสียงไม่ใช่พวก ตำแหน่งในในการเมืองแต่ว่าอยากจะแบบเอ้ยถ้าเราเสียงเราเนี่ยสามารถที่จะขายได้เนี่ยมีธุรกิจไหนที่เราสามารถที่จะแบบเออใช้เสียงเราไปทำธุรกิจได้อันนี้ก็น่าสนใจมากอยากให้พี่ๆช่วยทำกันบ้านนะครับเดี๋ยวผมจะลงไปหาแล้วก็ไปปรึกษาข้อมูลนะครับผมเพลงต่อไปเพลงนี้ ไม่เคย